สวัสดีเพื่อนๆนะคะ ทุกคนทุกท่านนะคะ ที่อยู่ด้วยกันนะคะ ขอบคุณค่ะที่ทักทายเข้ามานะคะ ขอบคุณมากเลยจ้ะนะคะ ทุกคนทุกท่านเนาะที่อยู่ด้วยกันนะคะ ค่ะ วันนี้ก็พา เอฟ ซี มา ทำไร่ทำสวนนะคะ เข้าไร่เข้าสวนแม่ออฟก็มานะคะ ส่วนการก็กับลูกก็ นี่แหละ ลูกก็ขี่เป อยู่นี่ <laughs> มาเฝ้าแม่นะคะ เปนี่ก็มาจากอเมริกานะคะนี่ของป้าสมรให้มา ก็มาอยู่ไร่อยู่สวน เวลามากรีดยางก็จะได้ขี่เปนะคะนี่ นี่ค่ะ โอ้ว่าจะสั่งซื้อถังแบบนี้อยู่ เอามาไว้อยู่ อู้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  วันนี้แม่ออฟก็มาช่วยงานนะคะ มาช่วยด้วยนะคะ มา ห้ำละมันนะคะห้ำละมัน ตัดลำมันนะคะค่ะ ขอบคุณค่ะนะคะ ที่ทักทายเข้ามาเป็นกำลังใจเนาะให้สาวปานกกอกนะคะ ต้องขอขอบคุณมากมายเลยจ้านะคะ ขอบคุณจริงๆเลยค่ะ ค่ะ ทุกคนทุกท่านเนาะที่อยู่ด้วยกันแต่ปานก็ห้ามไปแล้วจุ่มนึงนะคะนี่ จุ่มนึงอยู่กับตัวน้อยบ้างนี่ก็จุ่มที่สองกำลังจะห้ามนะคะ เพราะว่ากำลังจะตัดเนาะ เพราะว่าอะไรนะคะเรียกว่า นี่ลำมัน อันนี้คือพันธุ์มันนะคะ ถ้ามีพันธุ์ใหญ่ๆอย่างนี้ก็ดีนะคะนี่ เสียบ เสียบเวลาเสียบตามร่อง เขาก็จะเสียบลง แบบนี้นะคะนี่ เสียบตามร่องมัน เขาก็จะเสียบลง แบบนี้ค่ะ นี่ เอาลึกๆไปเลย นี่ค่ะ เสียบลงอย่างนี้ เสียบเสียบเสียบไป ปีนี้น่าจะได้ขายลำไยนะคะ ประวัติศาสตร์ลำไยไม่ออกลูกออกผล มาแบบ นานพอสมควรนะคะ ปีนี้ถ้าใครสนใจนะ ช่วยสาปันซื้อด้วยนะคะลำไยนะคะ นี่ต้นนี้พี่เสือมาขึ้น ดับหมดเลย พี่เสือมาขึ้น ดับหมดเลยไม่เป็นผลเลยต้นนี้ <laughs> นี่ อยู่กับเจ้าตัวเล็ก สปันก็จะ ห้ามละมันต่อไปนะคะ ทุกคน มาทางไหนไม่มืด อากาศร้อน มาทางไหนไม่มืด นี่ค่ะสี่ท่านนะคะ ที่อยู่ด้วยกันเนาะ ค่ะ ก็อยู่กับลูกนี่แหละนะคะสปานก็ ตัดละมันอยู่กับลูก ใกล้ลูก ลูก ไปโน่นไปนี่ ค่ะ มาอยู่ด้วยกัน โอเค น่าจะได้อยู่ แม่ออฟก็มานะคะ วันนี้ แม่ออฟก็มาก็ทักทายคุยกับ เอฟ ซี นะคะ ค่ะ สาวปานอาจจะได้อ่านคอมเมนต์บ้าง ไม่อ่านคอมเมนต์บ้างนะคะ ก็ต้องขอโทษขออภัย ถ้าลำใหญ่ๆนี่ก็โอ้โห ขายดี สมัยก่อนซื้อลำลำมันสำปะหลังนะ สมัยก่อนซื้อนะ ก็จะได้ แม่ออฟแต่ทำละมันไวไว อือฮึ มันเป็นแมง บางอันก็ปวกกินนะคะ ดูละมัน โอ้โห มีแมงมานี่ ดูก่อน เออ มันของมีคมหรือเปล่าเนี่ย บางอันก็ลำเล็ก บางอันก็ลำใหญ่ ถ้าลำเล็กนี่ก็ตัดง่าย นี่ง่าย อะไรคะลูกสาว โอ้ย โอ้ย ลูกสาวอยากกินขนมเหรอคะ อืม อืม นี่ เอฟ ซี ฝากอุดหนุนแจ่วบองสาวปานด้วยนะคะ อยากขายอยากขายอยากมีรายได้นะคะฝากช่วยอุดหนุนด้วยนะคะ ช่วงนี้ก็เข้าไร่เข้าสวนเมื่อวานก็ไปสวนยางนะคะ ไป เขาเรียกว่าเตรียมที่จะเปิดหน้ายางนะคะ เตรียมที่จะกรีดนะคะ ค่ะ ปีนี้อาจจะเปิดเร็วหน่อยปกตินู่นสิ้นเดือนพฤษภาเดือนพฤษภานู่นนะคะ เปิด แต่ ซับยางนะคะ ซับยาง ลูกชายก็จะมาแล้วเนี่ย จะกลับมาแล้วนะคะไม่มีงานแล้วนะคะ อุตส่าห์ส่งค่ารถไป ไม่ได้อะไรเลยนะคะ ส่งค่ารถ ฝันสลายอยากได้ iPad นะคะ ฝันสลายอุตส่าห์ตั้งใจว่าจะไปทำงานเก็บเงินซื้อ iPad นะคะ พอดีงานก็หยุดหลายวันถึงวันที่ยี่สิบสามนะคะ ค่ะ ถึงวันที่ยี่สิบสาม ค่ะนะคะหกท่านนะคะที่อยู่ด้วยกันนะคะ ขอบคุณค่ะที่เข้ามาให้กำลังใจเนาะ ช่องสาวปานกกอกมีใครทักทายเข้ามาหรือเปล่า เอฟ ซี ดูตัวเล็ก ท่านั่ง อืมนั่งดีๆ กำลังคิดอะไรอยู่เนี่ยฮะ กำลังคิดอะไรอยู่ พูนแอคท่า แม่ออฟก็มานะคะแม่ออฟก็มา อากาศร้อน นะทำงานในที่ร่ม มาค่ะ ทำไมเราไม่ปิดหน้าเนาะ ปิดหน้าใส่อีโม่ง ดูแม่ออฟก็อยู่ทางนู้นนะคะแม่ออฟ อ่ะหนึ่งท่านนะคะ ไลฟ์สด เดี๋ยวพาไปดูแม่ออฟก่อน นู่น แม่ออฟก็อยู่นู่นนะคะ นู่น นู่น ไลฟ์สดไม่นานนะคะสปานก็ นี่ยกล่องเรียบร้อยแล้วนะคะ <laughs> ดูต้นผักหวาน ออกดอกแล้ว ปลูกผักหวานไว้ พูดถึงนะจะมาปลูกอีกมาปลูกอีกเนาะ สักสี่ห้าต้น <coughs> ปลูกผักหวานถ้าสิบได้สิบต้นนะปลูกแถวบ้านโอ้ยเก็บกินได้สบายเลย ใบยะนาง สวยมากเลยใบยะนาง ไม่ได้แกงหน่อไม้เลยเนี่ย เออ เดี๋ยวครั้งหน้าแกงหน่อไม้มาเอานี่อีก ใบยะนาง โอเคค่ะ เอฟ ซี มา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 ตัดละมันนำกันดูเฝ้าตัวเล็กไปด้วยนะคะนี่ เฝ้าตัวเล็กไปด้วย โอ้ลำไยปีนี้เดสปานก็จะมาขึ้นขายนะคะเนี่ย ปีนต้นลำไย ค่ะ ถ้าทำลำเล็กมากนะ เราก็จะทิ้ง ทำงานทำงานค่ะวันนี้ เดี๋ยวสักพัก ไปรีวิวสินค้าอีก นานนานจะขโมยอะไร จะเอาอะไรคะ ขนมแม่ให้เหรอหนูจะไปรื้ออะไรลูก มานี่มาบัดดี เอฟ ซี แล้ว <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตลงไลฟ์นะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับไลฟ์นี้นะคะ ที่เข้ามา รับชมนะคะ เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ค่ะ